พรุ่งนี้ก็ 68 แล้วนะครับ สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเลยนะครับ ขอบคุณมากๆที่รับชมกันมาโดยตลอดเลยนะครับ วันนี้มีโปรรายวันออกมาใหม่ครับ1ตัว1ตัวนะครับ คุณผู้ชมจะเอาไปสมัครก็ดี หรือว่าคุณผู้ชมจะเก็บเลขรหัสเอาไว้ก่อนก็ได้นะครับ มันจะเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้ลองมาพูดคุยกันนิดนึงดีกว่านะครับ เน็ตตัวสุดท้ายที่ผมจะอัปเดตของปี 67 นะครับ ก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตแบบรายวันนะครับ 1 วันใช้ได้ 24 ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นความเร็ว 10 เมกะบิตครับ ใช้ได้ 24 ชั่วโมงนะจำนวน2กิกะไบต์ครับ 10 เมกจำนวน2กิกนะครับ แล้วก็แถม TikTok ให้อีก2กิกนะครับ10 เมก2กิกเนี่ยเล่นได้ทุกอย่างนะครับ แล้วเขาก็แถมเน็ตแยกออกมานะครับสำหรับแอป TikTok เอาไว้ดูแอป TikTok แบบเร็วๆนะครับ2กิกนั่นเอง กดดอกจัน900ดอกจัน1796สี่เหลี่ยมนะครับ มันจะมีราคาค่อนข้างจะสูงหน่อยนะครับ ก็คือ 58 บาทจุด85 สตางค์หรือตีไป 59 บาทนะครับ โอ้ยแพงจังเลยนะ มันมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งครับ ตัวนี้สามารถนำไปเปิดทางเพื่อสมัครเน็ตไม่อั้นไม่จำกัดไม่ลด speed ได้นะครับ ก็คือ 6 เมกะบิตนั่นเอง ไม่อั้นไม่จำกัดไม่ลด speed เลยนะครับ เป็นตัวเปิดทางได้ด้วยนะครับสำหรับ แพ็กเกจตัวนี้นะครับ ราคาสูงก็จริง แต่มันสามารถเปิดทางได้ทุกตัวเลยที่ผมเคยบอกกันไปสมัยก่อนนะครับ สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ ไม่รู้เรื่องราวเลย โอ้ยเปิดทางอะไรวะไม่รู้จักเลย ก็คือว่าถ้าคุณผู้ชมเนี่ยสมัครแพ็กเกจตัวนี้นะครับ ดอกจัน900ดอกจัน1796เนี่ยนะครับ สมัครไปปั๊บใช่ไหมคุณผู้ชมจะมีเวลา 15 นาทีครับ สามารถสมัครแพ็กเกจตัวนี้เสริมเข้าไปได้ครับ ดอกจัน900ดอกจัน8788สี่เหลี่ยมครับ8788นี่คือรหัสความเร็ว6เมกะบิตนะครับ ไม่อั้นไม่จำกัดไม่ลด speed ใช้ได้ 7 วันครับในราคา 27 บาทนะครับ รวมภาษีแล้ว27 บาทนะครับ ก็เป็นตัวเปิดทางที่สามารถสมัครได้ทุกตัวเลยนะครับ ที่เคยบอกไปสมัครรายวันก็ได้นะ เปิดทางตรงนี้แล้วก็ไปสมัครรายวันก็ได้นะครับ แต่แนะนำเป็นตัวนี้จะดีกว่านะ อันนี้คือข้อดีของแพ็กเกจตัวนี้นะครับ มันสามารถที่จะเอาไปสมัคร 6 เมกะบิตได้ด้วยนะครับ ต่อยอดกันไปนั่นเองนะ สำหรับเทศกาลปีใหม่นะครับ แน่นอนล่ะครับ ทุกคนก็ต้องไปเที่ยวกันใช่ไหมไม่ว่าจะไปภูเขาไปทะเล หรือว่าจะไปสถานที่สำคัญสำคัญนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะไปภูเขากันนะครับ เพราะว่าไปทะเลช่วงเวลานี้ทะเลมันไม่ค่อยสวย ส่วนใหญ่ก็จะไปภูเขาใช่ไหมณเวลานั้นคนอยู่เยอะใช่ไหมครับ แล้วเรามีอินเทอร์เน็ตที่ค่อนข้างจะต่ำเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น1เมก2เมก4เมกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ เวลาเราอัปโหลดวิดีโอ ไลฟ์สดหรือว่าทำงานอะไรก็ดีเนี่ยเราอยู่ในกลุ่มคนเยอะๆเนี่ยมันอาจจะช้านั่นเองนะครับผมก็แนะนำให้สมัครตัวนี้เสริมไปนะครับราคา9บาท9บาทมันจะถูกที่สุดแล้วนะครับ ดอกจัน900ดอกจัน8410สี่เหลี่ยมนะครับ8410เนี่ย จะมีอายุการใช้งาน24ชั่วโมงนะครับและตัวนี้จะมีข้อดีคือมันเพิ่มอายุซิมให้อีก30วันด้วยนะก็คือตัวนี้มันจะเป็นอินเทอร์เน็ตแบบเต็ม speed ครับเอาไว้ใช้งานชั่วครั้งชั่วคราว เสริมเข้าไปนะครับให้อินเทอร์เน็ตของเราเนี่ยมันเร็วแรงขึ้นนะครับ เราจะได้อัปโหลดรูปอัปโหลดวิดีโอช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ยมันเร็วขึ้นนั่นเองนะครับแค่9บาทเท่านั้นนะหรือว่าตีไปเลยนะครับ10บาทเพราะว่ามันมีค่าภาษีด้วยมีบางท่านนะครับก็คอมเมนต์กันมาแบบนี้นะเมื่อก่อนนะคุณทำคลิปดีมากเลยแต่ทุกวันนี้ทำเริ่มแย่ <laughs> ผมไม่ได้ผู้ผลิตเน็ตนะครับที่จะเอาอินเทอร์เน็ตไม่อั้นมาให้คุณผู้ชมสมัครกันผมไม่ได้เป็นเจ้าของเครือข่ายนะครับ <laughs> มันทำไม่ได้อยู่แล้วนะฉะนั้นให้เข้าใจกันด้วยนะครับอินเทอร์เน็ตมันเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้วอินเทอร์เน็ตไม่อั้นเนี่ยมันน้อยลงส่วนใหญ่มันก็จะเป็นปริมาณการใช้งานครับและอินเทอร์เน็ตไม่อั้นเนี่ยถ้าใครอยากได้จริงๆนะครับผมแนะนำต้องโหลดแอป True iService เอาไว้ใช้งานนะครับเพราะในแอป True iService เนี่ยมันก็จะมีแพ็กเกจ ลับๆโปรลับๆให้เราเนี่ยสามารถสมัครใช้งานกันได้บางคนก็ได้แบบไม่อั้นเลยบางคนก็ได้แบบปริมาณแต่ปริมาณเนี่ยก็อาจจะเป็นแบบถูกๆกันเลยทีเดียวนะบางทีก็ไม่ถึง100กันด้วยนะใช้ได้ตั้ง30วันบางคนก็ได้แบบไม่อั้นไม่จำกัดไม่ลด speed เลยที่ i2 Service เนี่ยมันจะมีโปรลับๆเฉพาะซิมนั้นๆนะครับเฉพาะซิมนั้นๆฉะนั้นถ้าใครอยากได้แบบไม่อั้นให้สังเกตที่แอป True iService นะครับหรือโหลด True Wallet มาใช้งานก็ได้ในแอป True Wallet เนี่ยมันก็จะมี Flash Sale ซึ่งมันก็จะมีแพ็กเกจ ลับๆโปรลับๆให้คุณผู้ชมเนี่ยสมัครใช้งานถ้าสนใจก็สมัครถ้าไม่สนใจก็ผ่านไปก็รอตัวใหม่ๆแค่นั้นเองนะครับส่วนใหญ่แล้วอินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่ลด speed เนี่ยเขาจะสุ่มให้แล้วนะครับเขาจะสุ่มให้เขาไม่ได้ให้กันทุกคนสมัครใช้งานกันทุกคนไม่งั้นถ้าสมัครกันใช้งานกันทุกคนเลย bandwidth มันก็ช้าอินเทอร์เน็ตมันก็ไม่แรงนั่นเองนะครับฉะนั้นมันก็ต้องมีกลุ่มคนที่แรงกลุ่มคนที่ไม่แรงนะครับเพื่อให้ bandwidth ที่เขาเป็นอินเทอร์เน็ตของเขาเนี่ยเสถียรใช้งานราบรื่นทุกคนก็ใช้กันอย่างเสมอภาคกันได้นะครับ ไม่ใช่ว่าไอ้คนนี้ใช้ตะบี้ตะบันใช้อยู่คนเดียวเลยโหลดนู่นเรานี่ป๊าดปุ๊บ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 ส่วนอีกคนนึงอีกกลุ่มนึงมันโหลดไม่ได้เลยมันดูอะไรไม่ได้เลยเพราะไอ้กลุ่มเนี้ยมันดาวน์โหลดกันอย่างเดียวเลยตะบี้ตะบันโหลด bandwidth กันอย่างเดียวเลยอย่างเงี้ยอีกกลุ่มคนนี้มันก็ดูไม่ได้โอ้โหเน็ตกูกากมากเลยเน็ตช้ามากเลยเห็นไหมครับมันก็จะมีข้อแตกต่างฉะนั้นเขาก็จะรักษามาตรฐานเอาไว้ครับไอเน็ตไม่อั้นเนี่ยเขาจึงแบ่งมาให้เฉพาะกลุ่มคนบางคนบางกลุ่มหรือระบบ AI เขาก็วิเคราะห์มาเองแหละครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมขออวยพรทุกๆคนเลยที่มาดู คลิปนี้นะครับขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขความเจริญไม่เจ็บไม่จนนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกๆคนเลยนะครับผมไม่มีอะไรจะให้มีแต่คำอวยพรเล็กๆแบบนี้แหละครับ สุขสันต์ปีใหม่ 2568 ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ